พี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้โชคเต็มเต็มตรงตรงจังจัง
จั่งใด
FC ถืกทั่วประเทศสาวกู
แม่นบ่
มือว่านนี่คอยเฮ็ดข่าว
น้องบอกว่าจั่งใด เออ
อยู่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยให้โชค
นั่นแหละ
มีเลขเด็ด แต่ว่าสาวกูยังพลาดได้มาตอนนั้นอ่านกับสาวสี
แม่น นั่นแหละ
ได้เอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง FC แฟนคลับนะครับผมได้โชคกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งประเทศเลยFC เฮลั่นตอนเนี้ย
อืม
ยกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเทพีแห่งโชคลาภ
น่ะ เสียดายเรามาบ่ทันเนี่ยเราสิไล่
นั่นสาวกุกมาประทัน
เบิ่งว่าบ่าวโจ้บอกอิหยัง
แมน
แล้วก็แฟนคลับมาคอมเมนต์มาซื้อนำบ่นี่
ตรงตรงอีหลีพี่น้องป้าดบ่เสือก็ต้องเสือครับ
อา นั่นแหละ
เอาก่อนอื่นเลยนะครับผมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาก่อนสิมาเว้าเรื่องหวยก่อนสิมาเว้าเรื่องโชคว่าน้องให้เต็มเต็มอีหลีทำให้ผู้ใดตาดีทำให้ผู้ใดเบิ่งคลิปเบ้าโจหมู่บ้านถูกแน่นอน
นี่เห็นอยู่ ค่ะ ค่ะถูกแน่นอน
อ่ะ
อืม
มื้อคืนนี่อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงน้องเสร็จงานแล้วน้องก็โพสต์ส่งงานเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
โอ้ยข้อยดีใจว่าท่านเศร้าแป๊บนึงเด้อหยุดหายใจหน่อย
โอ๊ยเสียดาย
ตื่นเต้น
อืม ผู้ข้าก็เสียดาย
อ่ะอุ๋งอิ๋งบอกว่าส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูฮักแพงหลาตั้งแต่มือแรก จนฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักแพงหลาอยู่ตลอด มือนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มป๋าหลา มือนี้หลามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลา ขอบพระคุณปอ โอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลา ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และกะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มอบโอกาสให้ลา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้า มีแฮชแท็กมาไล่นะครับผมแฮชแท็กบ้านโฮปฮักแฮชแท็กบ้านฮักลิงน้อยแฮชแท็กพี่อีเกาหลีแฮชแท็กพ่ออานนท์แฮชแท็ก FC โตเกียว แฮชแท็กพี่ท็อปแฮชแท็กพ่อกำธร แฮชแท็กพ่อประสิทธิ์แฮชแท็กพ่อปรัชญาแฮชแท็กพ่อสุภชัยแฮชแท็ก ไลฟ์สดแม่ติ่งพ่อยุทธแฮชแท็กมาลัยด้านหน้าเวทีนะครับและกะขอบพระคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวที ที่มอบให้ลาแล้วก็สิ่งของมากมายที่มอบให้ลาเด้อจ้าลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้านี่นะครับเป็นโพสต์ส่งงานขอืงน้อง
อ ม
เบิ่งมาลัยของน้องกะอู้พี่น้องครับได้มาลัยทุกวัน แฟนคลับน้องหลายอีหลีแล้วก็เมตตาน้องคักมือนี้ให้ตาสิได้หลาย
อืม
มือนี่พี่น้องให้ตาสิได้หลาย
แม่น
เพราะว่าแฟนคลับได้โชคกับน้อง
เพราะว่าพวก ถูกแม่นได้โชคนำ
เยอะมาก
อา
อีหลี อ่ะ
แล้วน้องเฮ็ดจั่งใด เอ้า เราบ่ได้ฟัง เราบ่ได้เบิ่ง
เอาเดี๋ยวนี่ก่อนพี่น้อง ผู้ใดถือหวยกับน้องอย่าลืมเด้อมือแรงเด้อไผสีมากกำลังใจลา
เออ อา
บ่ มื้อแลงพ้อกันอยู่ อบต. หมากเขียบเด้อจ้า อยู่อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้โชคได้ลาภ ได้ถืกหวยรวยเบอร์เนาะ กะอย่าลืมไปกำลังใจอีหล่าแน่
บางคนนั่นคอหวยคออันนี้ เขาก็สิจอบอยู่ตลอดทุกงวด เพราะว่าอีหล่านี่ น้องก็คือไม่ได้บอกตรงๆ ไม่ได้พูด ไม่ได้อะไรนะ คือน้องจะแบบว่า จะอันนี้แม่นว่าจะใบ้ จะใบ้จะหยัง เพราะว่าน้องก็บ่ได้มาทางนี้แหม แต่ว่าแฟนคลับ แต่ว่าแฟนคลับนั่นก็มักขออยู่เรื่อยๆ แม่นบ่ มักถามอยู่เรื่อยๆ ซุ่มถามสินะแต่คนที่มีโชคกับน้องก็จะได้ตลอดนะ
แม่น
จริงๆ ฉันว่า
ได้เกือบทุกงวด คันว่าคนมีโชคมีดวงนำ แล้วก็มาบวกกับเป็นแฟนคลับน้อง
แม่น
ตัวเลขที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง บางคนเอาไปตีจังซี้เป็นตัวเลขจังซี้ ได้บ่อย อย่างล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ลาว เพราะว่าน้องเว้าเทิงเวที 88
อ๋อ 88 แล้วคนออกมาว่า
มาออกลาวหมู่บ้านหมู่ก่อนนี่ 88 ตรงๆ เอา ไผสิคิดว่ามันจะออก 88
แล้วน้องบอกในเชิงอะไรอ่ะ หรือว่าแฟนคลับมาคอมเมนต์
เพิ่นถามน้องนี่แหละเทิงเวที
อ๋อ นี่บ่ นี่บ่ ที่เพิ่นว่า
บ่แม่นคลิปนี้ อันนี้คลิปของก่อนหน้านี้ก่อน เพิ่นถามเทิงเวที น้องบอกว่า 88 จ้า 8 ว่าสิ 88 ผัดไปออกลาว ลาว 88 ตรงๆ ครับพี่น้อง
นี่เด้ นี่เด้ อันพี่น้องมาคอมเมนต์ว่าน้องให้ 88 ออกลาวแล้วว่าซั่น แล้วกะตัวเลขของอีหล่าน้อยที่น่าตามผู้นี้ว่า นี่เด้ตัวเลขแล้วกะ หรือคือหลายตัวแท้ผู้นี้ บางคนว่าเนาะ ผู้ใดจับได้เนาะ กะสิอันนี้ แล้วน้องบอก
นี่ มีคอมเมนต์หนึ่งนี่ คอมเมนต์แรกๆ เลย
นี่ไง นี่ น้องมั่นใจวันที่ 26 เด้อ ผู้นี้ว่า
กะคือว่า
โอ้ย 19 ชั่วโมงนี่
สืบเนื่องมาจาก
นี่ดิ
คลิปนะครับ ในช่องของเสี่ยนนท์ เสี่ยวบอสโจ ลำเพลินออฟฟิเชียล ที่เสี่ยนนท์ได้ลงไว้นะครับ เสี่ยนนท์ได้ลงไว้ว่า อันนี้เป็นคลิปในช่องบอสโจเนาะ ที่เฮ็ดไปหมู่บ้าน
แม่น
เสี่ยนนท์ได้ลงไว้ที่เป็นฉากลำเรื่องที่อุ๋งอิ๋งออกมา แล้วมีพ่อกานต์ชัยก็ถามว่า อีหล่าเป็นไดอยู่กับพ่อมาโดนแล้ว งวดนี้ว่าจังไดอยู่นี่นั่น น้องบ่เว้าครับ
บ่
น้องซูนเลข 2 มาจังซี่
บ่
น้องซูนจังซี่ ตอนแรกว่าจังซี่ 2 แล้วก็มา 1 แล้วก็ 2 แล้วเพลงพ่อเป็นไดเพลงพ่อ เพลงพ่อจะปล่อยวันที่ 26 26 นะ เป็นได
เป็นไดว่าซั่น
อุ๋งอิ๋งบอกว่า ก็น่าสิปังอยู่ เพราะว่าพ่อพาอีหล่าไปตากแดดตากลมเบิดมื้อ อุ๋งอิ๋งไปถ่าย MV กับพ่ออยู่อัน กับพ่อกานต์ชัย เพลงพ่อกานต์ชัย ตัวเพลงอันภาชนะใดใจดำ
เห็นเพิ่นเอาลงอยู่
จะปล่อยออกมาในวันที่ 26 มีนาคมนี้ เนี่ยล่ะ ตัวเลขที่ผมบอกไปก็คือจะมี 21 แล้วก็ 26 พี่น้อง FC พี่น้องเอ้ย
เจ้าบอกในคลิปบอก เฮาบ่ได้มาเว้านำ อู้ เฮาเสียดายแม่บ่าวโจ้ เฮามาบ่ทัน
บ่แม่นข่อยบอกเด้ น้องผู้เด้
น้องบอก
ซูเลข 2 ก่อน
แล้วเจ้ามาอ่านคลิปบอกพี่น้องนำ
เลข 2 แล้วก็เลข 1 แล้วก็มั่นใจแฮง มั่นใจว่าวันที่ 26 26 ปล่อยเพลงพ่อกรรชัยเนี่ย
อ่า
เป๊ะปังอลังการหนึ่งในมาแรงแน่นอน
เป๊ะ เออ เป๊ะแฮงตรงแฮง
อีหลี
อู้ย
โอ้ เป็นผู้ใดถืกเลขนะพี่น้อง
ถืกเลขเนี่ยเนาะ
ใครได้โชคบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับผม คอมเมนต์ในช่องของเฮาแน่ นี่ล่ะ
เพิ่นคือสิโชคดีขนาดเนาะ เพราะว่าคันคนที่เพิ่นเป็น FC น้องอีหลีนะ เพิ่นก็สิตามมาทุกงวดตามตลอด แล้วก็คือเราก็เห็นอยู่นะ เวลาหวยจะออกเงี้ย เวลาหวยออกมาแล้ว พี่น้องก็เย่นำ แล้วก็ไปให้มาลัยน้ำใจน้อง โอ้ย ข้อยถืกหวยเด้อ ข้อยก็ไปให้ นี่แล้วส่งมาลัยออนไลน์ไปให้ทางบ้านฮัก ให้มันเฮ็ดมาลัยให้ สิก็มีเนาะ เราก็เห็นโมเมนต์นี้ตลอด
พัดอันเฮาเป็นคนบ่ได้ซื้อหวย
เฮาบ่ได้เล่น
อันนี้ จริงจัง แต่เราจะซื้อลอตเตอรี่ เข้าใจบ่ พอซื้อลอตเตอรี่แล้ว มันสิออกข้างล่างแหม ข้างบนมันก็ไม่ได้ไงเธอ
เออ อุ้ย แต่ว่าอันนี้มัน 626 ไหม
626 ข้างบน อ่ะ ย้ำนิดนึง ข้างล่างออกอะไรนะ 78 ข้างบน 626
แม่น โอ้ย เฮาน่ะบ่มีดวงพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
แล้วเอื้อยนั่น เพิ่นนั่น ธูปนั่น 678 687 เฮาน่ะบ่มีดวง เฮาคนบ่มีดวง เฮากะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่คาดหวังเนาะ บ่อยากให้พี่น้องคาดหวังนำหลาย คือ
อีกผู้หนึ่ง สาวกุ๊ก พระเอกวัดศิวดล
บ่
ไปจับปิงปองศาลแม่ฮันนี่ จับปิงปองศาลแม่ฮันนี่ตรงๆ
บ่ ล่าสุดนี่บ่ เดี๋ยวนี้ งวดนี้เลยแม่นบ่
วัดศิวดลนะ
บ่ เออ ปังปัง
นี่ วัดศิวดลไปจับปิงปอง นี่
คือบ่เห็น
487
เอา เจ้าคือบ่เห็นบ่าวโจ
สาธุเด้อแม่ ข้อย โอ้ ข้อยขนลุก
สาธุ
ป้า พระเอกวัดพุ้นน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวบอกหลาย เจ้าคือบ่เห็นแน่ เจ้าคือบ่ออกมาเว้าแน่ คือบ่บอกให้ฟังแน่ อยู่นำกันคู่มื้อ
สาธุแม่ฮันนี่ ล่าง 78 เต็มเต็ม ป้า พระเอกวัดคือหมานแท้เนาะ วัดศิวดล
โอ้ย มื้อแลงข้อยสิได้
คือได้ข่าวว่า เอื้อยยุ้ยบ่
เอื้อยยุ้ยนี่ เอื้อยยุ้ย ลุย ผู้จัดการแพรวพราวแสงทอง สองงวดต่อแล้ว ที่เพิ่นได้สร้างพญานาคขึ้นที่หน้าบ้านน่ะ แล้วก็บูชา แล้วที่นี่มื้อนี้เพิ่นก็ไปขออันให้พ่อแม่พี่น้องลงล่าสุด สาวกุ๊กก็เห็นหันบ่มีวาสนานำเพิ่น เนี่ย
ของเอื้อยยุ้ยบ่
ของพี่นิลุยชาแนล ผู้จัดการแพรวพราวแสงทอง แม่น บ้านเลขที่เพิ่นก็ 78 พี่น้อง ตรงๆ เห็น สาวกุ๊กก็เห็น
โอ้
290 29 กับ 26 คือตัวเดียวกันไง เลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกัน ก็คือทั้งบนทั้งล่างนี่ เฮาก็บ่มีโชคอีก เทิงน้องอุ๋งอิ๋งให้ เทิงวัดศิวดลไปจวนจับปิงปองอีก ทั้งเลขแม่ยุ้ยอีก เออ แต่ว่าผู้ใดถืกก็ดีใจนำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
ขอแสดงความยินดีนำนะครับ ผู้ใดถืกหวยรวยเบอร์ในงวดนี้เนาะ
ใช่
แสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกคน แต่ว่าแม่นผู้ใดบ่ถืกก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับ โอกาสหน้ายังมีมื้อนี้ยังบ่เป็นมื้อของเฮา
ใช่
งวดหน้าเอาใหม่ พักสัก 15 วัน
เออ ค่ะ หาเงินกันค่ะ ฝากพี่น้องเบิ่งคลิปผู้ขาได้หลายเลยเด้อ
โอ้ย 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 ข่อยเหลือใจ
เหลือใจ เหลือใจ เอ้า
เอานี่แหละพี่น้องครับ เป็นผู้ใดได้โชคได้หมานแน่ คอมเมนต์เข้ามาแน่ ได้มาจากไสก็คอมเมนต์เข้ามาให้เฮาฮู้แน่พี่น้อง
หรือว่าใกล้สิออกงวดหน้ากระซิบมาหาเฮาก็ได้เด้อ บอกผู้ใดมีดวงบอกเฮาเด้อ ถ้าเฮามีดวงมีโชคนำ แล้วก็อย่าลืมเด้อ คันได้ข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งอีก
เอากะที่เจ้าเปิดวันหนึ่งคอมเมนต์ในช่องข่อยเห็นบ่
แม่น
อุ๋งอิ๋งมั่นใจ 26 เนี่ย
นั่นแหละ เออ โอเค
นี่แหละ โอเค พี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม มื้อนี้เฮาสองคนกะมาแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
งวดหน้า ผู้ใดยังบ่ถืกงวดหน้าก็เป็นมื้องวดของเฮาละกัน <laughs> เอารวยๆ ทุกคนครับ ค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ